ผมชอบคนอีสานมากที่สุดเพราะเขาเป็นคนเก่ง ไม่ใช่เก่งเรื่องเรื่องเรียนหนังสือหรอกไม่ใช่เก่งเรื่องทำโรงงานไม่ใช่เก่งเรื่องธุรกิจแต่เก่งเรื่อง ดำรงชีวิตในในในพื้นที่ที่มัน มันค่อนข้างจะยากลำบากนั่นนะ แต่เก่งที่สุดคือเขาอยู่ในที่ที่ยากลำบากแต่เขาไม่เขายังเป็นคนที่มีน้ำใจ อันนี้มันเป็นเรื่องแปลกที่สุดเพราะปกติที่ไหนที่มันลำบากนะจะมีแต่คนเห็นแก่ตัว จึงจะรอดได้แต่คนอีสานอยู่ในที่ที่ลำบากแต่ยังมีน้ำใจเยอะ
มาร์ติน วิลเลอร์ บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยลอนดอน เลือกมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดของภรรยาในหมู่บ้านเล็กๆของอีสาน สิบ ปีมาแล้ว ผ่านทุกสุขของการเป็นเกษตรกรบนแผ่นดินแล้ง บนฐานประสบการณ์เดิมที่เกิดและเติบโตมาในโลกตะวันตก มาร์ตินมองเห็นปัญหาการพัฒนาชุมชนชนบทไทย
ทั้งในระดับชาวบ้านแล้วก็ระดับ ผู้วางนโยบายด้วยครับ คือผู้วางนโยบายส่วนมากมันจะมันจะมองที่เศรษฐกิจอย่างเดียวคือ จี ดี พี รายได้การศึกษาอะไรแบบนี้นะที่มันเป็นปัจจัยชี้วัดที่มาจากตะวันตกนั่นนะเพื่อที่จะวัดคุณภาพชีวิต แบบ สังคมเมืองแบบสังคมอุตสาหกรรมแบบสังคมตะวันตกแต่จริงๆถ้าเราเอาตัวชี้วัดที่เป็นแบบชนบทของบ้านเรานี่บ้านเรานี่มันจะมันจะได้ตัวชี้วัดที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆชาวบ้านไม่น่าจะจนเท่าไหร่นะประเทศไทยมันได้เปรียบเยอะ เรื่องเรื่องทรัพยากรนั่นนะที่ดินก็เยอะ แสงแดด และสำคัญที่สุด น้ำเยอะ ถ้าเราเอาดินเยอะกับน้ำเยอะกับแสงแดดมารวมกันแสดงว่าการเกษตรมันทำได้ปีละสิบสองเดือนปลูกอะไรมันก็ขึ้นปุ๊บเลยนะมันมีไม่กี่ประเทศในโลกที่เลี้ยงตัวเองเรื่องอาหารได้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประมาณสิบหรือยี่สิบประเทศที่เลี้ยงตัวเองได้ แต่บางครั้งก็ไม่ยอมเลี้ยงตัวเองนั่นจะปลูกมันสำปะหลังให้วัวกินที่ยุโรป จะปลูกอะไรส่งออกให้คนอื่นกิน คนไทยเองก็ยังกินไม่อิ่มนะอันนี้คือปัญหานะเรื่องวิสัยทัศน์เรื่องความคิด
เมื่อคนเราเลือกทางเดินผิด อาจจะพาชีวิตไปสู่ความวิบัติ เช่นเดียวกับการพัฒนาประเทศบนฐานคิดที่มุ่งเน้นการพัฒนาทางเศรษฐกิจเพียงมิติเดียว นำพาความทุกข์ยากมาสู่คนทั่วทั้งแผ่นดิน
แต่ก่อนเนี่ยพวกเรามันหันมาปลูกพืชเชิงเดี่ยวกันทั้งหมู่บ้านเลย ช่วงนั้นเนี่ยเราจะปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกอ้อยเต็มพื้นที่เลย
ไม่ปลูกอะไรเลยปลูกแต่มันอย่างเดียว ปลูกแล้วปลูกเล่าปลูกแล้วปลูกเล่าอย่างนี้
แต่เราทำไปทำไปนี่เรายิ่งจนมากลงทุกที
เพราะว่าปลูกมันนี่เราต้องใช้รถไถฮะรถไถใหญ่มาไถ เราก็ไปเอากับเขามาก่อน
พึ่งเขาทุกอย่างปุ๋ยเราก็พึ่งเขา ยาฆ่าแมลงเราก็พึ่งนายทุน เราไม่มีเงินเขาให้เรามาก่อน
ทำอย่างนี้อยู่ตั้งสี่ห้าปีทำไร่มันเนี่ยไม่เคยได้อะไรไม่เคยมีเงินเก็บเลยมีแต่หนี้
ช่วงหน้าแล้งเราจะไปหาทำงานต่างถิ่นหมดเลย ตรงนี้แหละที่พวกเราเนี่ย คิดว่ามันเป็นหมู่บ้านเนี่ย บ้านแตกสาแหลกขาดก็ว่าได้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ล่มสลายในชุมชนก็ว่าได้
เคยอยู่พออยู่พอกิน สงบสุข เรียบง่าย เปลี่ยนไปกลายเป็นอยากเป็นอยากได้ ทำมาก ทำลายมาก สูญเสีย ล่มสลาย คือภาพใหญ่ของกระบวนพัฒนาประเทศที่ทุบตีวิถีชุมชนอีสานแตกกระเจิง คือผลจากความรวยกระจุกที่ต้องจ่ายด้วยป่าเขา ดิน น้ำ ครอบครัวอพยพที่ต้องขายตัวไปเป็นแรงงานพลัดถิ่น ไร้ฝีมือ ราคาถูก คุณภาพชีวิตต่ำ สูญเสียศักดิ์ศรี สูญสิ้นความหวัง ชั่วนาตาปี
จริงๆแล้วบทบาทของภาครัฐก็คือทำให้ชาวบ้านมีความสุขนั่นเอง มีสุขภาพหรือมีสุขภาวะดีทั้งกายใจสังคมและจิตวิญญาณ การพัฒนาที่ผ่านมาจะมีคำสั่งของกรมกองมาว่าจะต้องหมู่บ้านนี้จะต้องทำอย่างนี้มีฟิล์มเขียวมาเรียบร้อยทุกทุกแห่งงั้นโอกาสสำเร็จก็ยากเราเคยลองละมันก็ล้มเหลวนะครับ เอ่อเราก็เลยมาคิดใหม่ว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนว่าเราไปเรียนรู้จากเขาก็เพียงแค่เข้าไปเป็นเพื่อนกับเขาไปร่วมทำงานกับชาวบ้าน เรียนรู้ของเขาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาช่วยกันสังเคราะห์เป็นปัญหา เอามาหาสาเหตุมาหาทางเลือกแล้วก็วางแผนปฏิบัติการ
จากที่เคยทำงานแคบ เฉพาะให้บริการซ่อมสุขภาพ ซึ่งทำเท่าไรก็ไม่มีวันหมด เพราะสุขภาพเป็นผลลัพธ์ของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชุมชนในทุกด้าน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงพยาบาลอุบลรัตน์จึงเริ่มงานพัฒนาชุมชนแบบเป็นองค์รวม ตรงเข้าสู่การแก้ปัญหายาก คือปัญหาความยากจน โดยวิธีการทำงานที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน นี่เป็นงานต่อเนื่องมาจนกระทั่งทุกวันนี้ กลายเป็นกระบวนการฟื้นฟูศักยภาพชุมชน ที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงลงลึกถึงระดับฐานราก คือครอบครัวและตัวคน โดยมีวิธีคิดและวิธีการทำงานชัดเจน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่อึดบ่อยาก เป็นความจริงเลยทีเดียวเชียว เด้อสิบอกให้
วันนี้บทเรียนชีวิตแม่นิดถูกถ่ายทอดออกมาจากปากและตรงเข้าไปสู่ใจกลุ่มเพื่อนที่ร่วมเรียนรู้ เป็นประสบการณ์ร่วมกันของครอบครัวผู้ไร้หวัง เมื่อครั้งปลูกมันอย่างเดียว มีหนี้สินล้นพ้นตัว สามีคือพ่อเกษมยังถลำตัวลึกติดการพนันอย่างหนัก หมดหวัง ติดตัน ไม่มีทางออก แต่เมื่อนั่งลงคิดชวนกันคุย จึงพอมองเห็น เพราะหวังปลูกทุกอย่างให้งอกขึ้นมาเป็นเงิน จึงเอาชีวิตไปผูกไว้กับสิ่งที่ตนเองกำหนดไม่ได้ ประเด็นที่เห็นร่วมกันตรงนี้คือ ต้องเปลี่ยนมาพึ่งตนเองให้ได้
ครับ เอาต้นเดียวพอจะพิน ครับ จะจับมือนี่มาเรียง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 
มีบทเรียนชีวิตอีกหลายที่เรียนรู้ได้
เรียงดินกบ ครับ
เมื่อครั้งกระแสปลูกเพื่อขายไหลบ่าท่วมท้นอีสาน หลายคนกล้าลุกขึ้นมายืนต้าน มุ่งมั่นยืนหยัดในแนวทางพึ่งตนเอง บุกเบิกทำเกษตรแบบยั่งยืน จนค้นพบองค์ความรู้ พิสูจน์ตัวเองเป็นปราชญ์ของชาวบ้าน คือรูปธรรมของความสำเร็จที่ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้ทั้งองค์ความรู้ ความเชื่อมั่น และแรงบันดาลใจ หลังจากพ่อเกษมได้คุยกับพ่อสุทธินันท์เมื่อครั้งไปศึกษาดูงานที่บ้านสตึก ก็คิดใหม่ เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ถึงบ้านก็รีบลงมือปลูกไม้ยืนต้นรอบแรก สามพัน กล้า การเรียนรู้จากประสบการณ์เชิงบวกของปราชญ์ชาวบ้านนี้ เปิดใจให้คิดติดปีกให้ฝัน พร้อมเข้าสู่กระบวนการสำคัญขั้นต่อไป พ่อแสวง สมาชิกรุ่นบุกเบิกของกลุ่ม กำลังวาดภาพฝันของปีนี้ขึ้นมาเป็นแผนผังรวมของการใช้พื้นที่ ยี่สิบ ไร่เพื่อทำเกษตรผสมผสาน ซึ่งมีทั้งปลูกไม้ใหญ่ยืนต้น ปลูกไม้ผลกินได้ ผักสารพัด แปลงนาข้าว บ่อน้ำบ่อปลา หรือแปลงหญ้าเลี้ยงปศุสัตว์ เป็นสวนสวรรค์ที่ทั้งหมดทุกอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ผมปลูกมะม่วง ส้มโอ มะขาม ขนุน ตามแนวลำห้วยนี้ เป้าหมายของผมนะผมจะเสริมต้นไม้เข้าไปให้มันเป็นสวนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยผลหมากรากไม้ เป็นแหล่งอาหาร ในน้ำก็คงจะมีปลา ในนาก็คงจะมีข้าว นะ และอีกไม่นานผมก็คงจะไปสร้างบ้านที่นั่นแล้วที่นี่แล้วก็ผมก็คงจะ ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ตรงนั้น เออนี่ เออก็ผมนะครับนั่งอยู่ที่นี่ เออเมื่อ เออก็นั่งดูชมชมสวนนะครับ นั่งชมสวน
ภาพนี้เกิดขึ้นในใจ ฝันแล้ววาดลงกระดาษ แต่ท้ายสุดแล้วจะเกิดผลดังภาพฝันได้ ก็ต้องมาจากการลงมือทำ ภาพฝันแท้จริงแล้วจึงเป็นแผนเพื่อการปฏิบัติ
เพราะคนเราพอมีความหวัง มีความฝันเนี่ยก็จะสร้างแผน และเมื่อคนเรามีความหวังมีความฝันมีแผนปฏิบัติการเนี่ย ไม่มีอะไรจะยับยั้งเขาได้
สมาชิกกลุ่มเกษตรผสมผสานที่อุบลรัฐจึงขยายเพิ่มขึ้นทุกปี มีคนเดินร่วมทางเพิ่มขึ้นทุกวัน กิจกรรมเดินแปลงประจำเดือนนี้ ซึ่งรวมกันไปที่บ้านพ่อบุญมีจึงคึกคักสนุกสนาน นี่เป็นการเรียนรู้ดูงาน มาช่วยกันดูว่า ปีนี้พ่อบุญมีทำไปได้เท่าไรตามที่วาดไว้ในภาพฝัน มาร่วมชื่นชมเป็นกำลังใจ แลกเปลี่ยนปัญหาและความรู้กัน เดินกันไปคุยกันไป ความรู้มากมายจากการปฏิบัติจริง นำมาแลกเปลี่ยนกัน อิ่มอกอิ่มใจกันทั้งกลุ่มผู้เรียนรู้และเจ้าบ้าน
ปีหนึ่งจะมีการระดมสมองกัน ว่า รอบปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จอะไรบ้าง นะครับเพื่อเพื่อสร้างความภาคภูมิใจ เมื่อทราบว่าเออมีความสำเร็จอะไรแล้วเนี่ยเราก็ถามหาปัจจัย เพื่อที่จะใช้เป็นตัวทะลุทะลวงในปีต่อๆไปว่าอะไรทำให้เขาเกิดความสำเร็จตรงนั้น ทำให้มันมากขึ้นหรือส่งให้เครือข่ายหรือในกลุ่มในหมู่บ้านคนอื่นๆได้มีโอกาสอย่างนั้นบ้าง และอันสุดท้ายก็คือแล้วอยากทำอะไรอีก อยากทำอะไรอีกในปีต่อปีนี้และปีต่อๆไปแค่ตัวเนี้ยไออยากทำอะไรเนี่ยก็จะกลายมาเป็นแผน นะในเป็นแผนของครอบครัวเขาเองแผนของชุมกลุ่มเขาแผนของชุมชนเขาแผนของเครือข่ายเขา การพัฒนาแผนจึงไม่ใช่เป็นตัวสำเร็จรูป แต่ว่าเป็นกระบวนการ แผนนั้นอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวกระบวนการพัฒนาแผนเนี่ยสำคัญกว่าตัวแผนเองอีก
อรุณรุ่งวันนี้ที่อุบลรัฐงามขึ้นกว่าทุกปี จากผืนดินแห้งที่ถูกพืชเชิงเดี่ยวพรากความอุดมไปกว่าสามทศวรรษ กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง พลิกฟื้นขึ้นมาด้วยมืออันแข็งแรงและใจอันมุ่งมั่น เมื่อสร้างให้เกิดความหลากหลาย อย่างที่เคยมีเคยเป็น ต่างก็เกื้อกูลกัน ไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ไม้เล็กเก็บความชื้น ปลากินหนอนและวัชพืชในนา ไก่คุ้ยเขี่ย วัวกินหญ้าให้มูลปุ๋ย แล้วมนุษย์ก็เก็บเอาส่วนน้อยจากวงจรที่สมดุลกันอยู่ เมื่อเข้าใจและเคารพ ธรรมชาติจึงตอบแทนคืนกลับ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่งอกงามขึ้น พร้อมไปกับความมั่นใจของชาวชุมชน ในฐานะผู้ปลูกผู้สร้าง เราต่างเป็นมนุษย์ผู้มีศักยภาพในการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้
อยู่ได้ค่ะ หนี้ก็หมด เงินออมก็มี เงินออมหมู่บ้านก็มี เงินฝากธนาคารก็มีตอนนี้ อายุจะครึ่งคนแล้ว เพิ่งมาหันหน้าเข้ามากับการเกษตรเนี่ย เพิ่งรู้ว่าความสุขของเราไม่ต้องวิ่งตามเงินเลย
มีศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะว่าทุกอย่างเราไม่ได้ไปง้อกับใครครับ ไม่ได้ขอใคร ไม่ได้ไปต่อรองกับใคร เรามีเราก็กิน เหลือกินก็แจก เหลือแจกก็ขาย เป็นอิสระ
แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินได้ แต่ก่อนนี้ว่ามันจะปลูกไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันก็ปลูกได้หมดละ มันก็แย่งกันขึ้น มันมีร่มไม้มันก็หมากนัดหมากอะไรมีหมดนั่นล่ะ แต่เราก็มีพอได้กิน เหลือกินแล้วก็ขาย มีคนขอแล้วก็ให้สิล่ะ <laughs> แบ่งกันกิน มีความสุข ต่อชีวิตได้เยอะ <laughs>
เรามีแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง เรามีนาข้าวเป็นของตัวเอง เรามีน้ำมีบ่อปลาที่อุดมสมบูรณ์ นั่นนะครับคือความสุขที่แท้จริง
นี่แหละครับ ถ้าทำเกษตรผสมผสานเนี่ยครับ เจ้าของทำเอง คิดเองทำเอง มาศึกษาเรียนรู้ รู้แก้ปัญหาตัวเอง ผมคิดว่าอย่างนี้คือทางออกของ ของ ของทุกคนนะครับ
นี่คือประสบการณ์การทำงานพัฒนาชุดหนึ่งที่เริ่มต้นด้วยความคิดเชิงบวก เมื่อชาวบ้านลุกขึ้นมาปรับฐานคิด เปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิต จากที่เคยตกเป็นเหยื่อของเกษตรแห่งความโลภในห่วงโซ่ล่างสุดของการพัฒนาเศรษฐกิจทุน เปลี่ยนกลับมาพึ่งตนเองในวิถีเกษตรธรรมชาติ ซึ่งเกื้อกูล จึงเกิดผลแตกดอกงอกงาม กลับมาเป็นสุขภาวะ ทั้งกาย ใจ ปัญญา และสังคม ครบ นี่จึงเป็นบทเรียนอันมีค่า กระบวนการพัฒนาที่อุบลรัฐทำให้เราเข้าใจได้ว่า แท้ที่จริง เป้าหมายอันเป็นที่สุดของการพัฒนา คือการนำชุมชนไปสู่ความสุขที่แท้และยั่งยืน